เล่นไม่เป็นหรอก Tik Tok รู้แต่วิธีอ๊อกๆอย่างเดียว หืม อะไรกันครับเนี่ย
ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกที หวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาอายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมส่องมองหา รู้ว่าเจ้าคงบ่มาฟังลำ
เกณฑ์ให้แทนที่น้องไม่เอาเงินทองและถวายหัวใจทั้งดวงให้พี่ น้องก็บอกว่าไม่ให้แล้วเพราะคนอย่างพี่ไม่ไม่มีอะไรดีขนาดเมื่อวานที่เราจอแจน้องยังคงบอกเอลพี่สี่จีระวังไว้นะนางมารตัวน้อยคืนนี้พี่จะจัดให้หนูสามทีให้น้องได้ดู
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใคร ที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะเท่าที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหวแค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you. Oh baby.